ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน ที่สิบสองสิงหาคมหกแปดนะครับ งวด ที่ผ่านมาเนาะสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มาสองคู่เนาะสองคู่สองหน่อยเนาะก็จะเป็นหน่อย ปกตินะครับ มาล่างห้าหกแล้วก็หน่อย VIP เนาะมา ล่างเหมือนกันนะครับหกสี่นะครับส่วนตัวเลขที่มีในตารางเนี่ย ที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ยก็มา สองคู่เหมือนกันเนาะก็มาที่หน่อยพิเศษนะครับมาบนเจ็ดห้าแล้วก็ล่าง สี่สามเนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะ โชคดีนะครับได้สองคู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สิบสองสิงหาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบสองสิงหาคมหกแปดเนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ เจ็ดเนาะ แถวที่สองได้ สองเนาะ แถวที่สามก็ได้สองเช่นกันนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้ เจ็ดเนาะ ก็มีแค่ สองตัวเนาะตัวเลขในตารางนะครับอยู่ในสี่แถวนี้นะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ อ่าเจ็ดเนาะเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหก สอง สองแล้วก็สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง แถวที่สามก็เหมือนกันนะครับ ได้สามได้ หนึ่งเนาะแถวที่สี่ก็เหมือนกับแถวที่หนึ่งนะครับเจ็ดแล้วก็แปด ตัวนี้ก็จะเป็นหกเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่สิบสองสิงหาคมหกแปดนะครับลุงตั่นให้เด่นสาม รองสองนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสามรูดสาม ชอบสองรูดสองนะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์จับคู่วางเป็น ชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ หนึ่ง สอง หนึ่ง หกนะครับ สอง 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 สาม สาม สามนะครับ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามนะครับ แล้วก็ แปด สามนะครับ ได้มาสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางเนาะก็ประมาณห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่สองที่สามนะครับ อ่าเป็นคู่ ซ้ายเนาะเยื้องไปตรงกลางลักษณะนี้ก็คือ หนึ่ง สองนะครับ ต่อมาก็ เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองเนี่ยเป็นคู่ ซ้ายไปขวาเลยเนาะลักษณะนี้นะครับก็คือ หก สามนะครับ ต่อมาเนาะเป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับแถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้เนาะก็คือเจ็ด สองนะครับ แล้วก็ มาแถวที่ สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ซ้ายไปขวานะครับลักษณะนี้ก็คือเจ็ดสามนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองเป็นคู่ ขวานะครับ ลักษณะนี้ก็คือแปดสามนะครับก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า หนึ่งครั้งเมื่อเทียบสถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ อ่าทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่สิบสองสิงหาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้ หนึ่ง กับหกเนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ
นะครับ
ผลลัพธ์ในตารางเนาะ ก็จะมี แค่สองตัวเนาะ มีสองกับเจ็ดนะครับ อยู่ในตารางทั้ง สี่แถวเลยเนาะ ก็แสดงว่ามีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับทั้งสี่แถวเนาะก็สามารถที่จะจับคู่เบิ้ลได้ หลายคู่อยู่นะครับซึ่งก็หลังจากที่มีการ เทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ สองคู่เนาะก็คือสอง สองแล้วก็สาม สามเนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็ มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ